สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกลับมาเม้าส์มอยเกมตามใจฉันจ้ากับช่วงเกมย้อนอดีตนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกม เอ๊ะ ว่าแต่รูปมันคุ้นๆแฮะ แต่ว่าครั้งนี้ผมจะมาเน้นแต่เล่าเรื่องนะครับ อ่ะ กลับมาที่รูปนี้อีกรอบ ซึ่งเกมที่ผมจะมาเล่าเรื่องก็คือเกม Super Robot Taisen เอาละครับ นี่ก็คือเกม Super Robot Taisen หรือเกม Super Robot Wars กันนะครับ ประวัติของเกมนี้เอาคร่าวๆแล้วกันออกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บนเครื่องเกมบอยขาวดำนะครับ อันนี้หมายถึงภาคแรก เป็นการนำการ์ตูนหุ่นยนต์ในยุคแรกๆนะครับ ก็เป็นการเอาซีรีส์กันดั้มมาชินก้า เกตเตอร์ มา cross เจอกัน แล้วก็ร่วมต่อสู้กับวายร้ายในเกม Super Robot Taisen นะครับอ่าปัจจุบันนี้ภาคล่าสุดเลยก็คือ Super Robot Taisen ทรี นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกม Super Robot Taisen ภาคไหนบ้างที่เอาไปรีเมคใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยจ้า ซึ่งภาคแรกที่ผมจะมาพูดถึงนะครับ ที่เอาไปรีเมคก็คือ ภาคนี้จ้า นี่ระดับคลาสสิกเลย เออคุณผู้ชมครับ อันนี้ไม่ใช่เกม Battle City นะครับผม แต่เพลงมันคล้ายกันจริงๆ โอเค คุณผู้ชมดูไม่ผิดหรอกครับ Super Robot Taisen ภาคแรกเคยมีรีเมคครั้งหนึ่งนะครับ ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับ ในตอนที่ Super Robot Taisen Z ภาค สาม ซึ่งเป็นภาคสุดท้ายของซีรีส์ Z ในตอนที่ชื่อจิโกคุเฮนนะครับ อ่าเดี๋ยวมีภาพปกให้ดูเนาะ ตอนนั้นเนี่ย ในเกม Super Robot Taisen แซด สาม จิโกคุเฮนเนี่ย เขาจะแถมโค้ดเกม Super Robot Taisen ภาคแรกรีเมคมาด้วยนะครับ อ่า นอกจากนี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถซื้อได้ที่ พี เอส Store ญี่ปุ่นนะครับสำหรับใครที่ซื้อ Super Robot Taisen แซด สาม จิโกคุเฮนมาแล้วเนี่ย โค้ดเกิดหมดอายุขึ้นมาหรือไม่มีโค้ดเลยเนี่ย ตามนั้นเลยครับผม โอเค และทีนี้กราฟิกของ Super Robot Taisen ภาคแรกรีเมคเป็นอย่างไร ไปดูกันเลย มา นี่มาแล้วครับคุณผู้ชม กราฟิกก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ นี่ เสร็จแล้วทีนี้ประเด็นคืออาระบบเกมเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าเหมือนกับในเกมบอยขาวดำเลยครับ ซึ่ง Engine เนี่ยจะเป็น Engine ใหม่หมดเลย นอกจากนี้ บี จี เอ็ม ของเกมนะครับ ก็คือจะเอา บี จี เอ็ม จาก Super Robot Taisen Z มาใช้ ไม่ว่าจะเป็นเพลงของมาชินก้า เพลงของ Getter Robo และที่สำคัญคือเขาเอาเพลงโมเออากาเลกันดัมมือหรือโทเบกันดั้มมาด้วยนะครับผม อ่า โอเค ทีนี้ในตัวภาคแรกรีเมคนะครับ มันก็จะมีปัจจัยใหม่เพิ่มมา อย่างเช่น นี่คุณผู้ชมครับ มีบอสใหม่มาครับผมชื่อก็อตนอครับ นอกจากนี้ยังไม่ใช่แค่ก็อตนอที่มานะครับ ยังมี นี่ครับคุณผู้ชมสายบัสเตอร์ก็มาจ้า อ่า นี่แหละครับ นี่คือข้อมูลทั้งหมดของเกม Super Robot Taisen ภาคแรกนะครับ ที่เอามารีเมคเนาะ เราจะไปภาคต่อไปกันเลยจ้า ที่เอามารีเมคนะครับ มันคือ นี่ครับ Super Robot Taisen ลำดับที่ สอง ที่เอามารีเมคนะครับ นั่นก็คือ Super Robot Taisen ภาค สอง หรือ ชื่อภาษาญี่ปุ่นไดนิจิスーパーロボット大戦นะครับ เอาเป็นว่าประวัติของเกมนี้เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็สืบเนื่องจากภาคแรกเลย ภาคแรกเนี่ยออกช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ว่าภาค สอง ตรงนี้นะครับ ออกเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ แต่ลงให้กับเครื่อง Family Computer หรือว่า Famicom นะครับผม อ่า เสร็จแล้วทีนี้ประเด็นคือ คุณผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ Super Robot Taisen ตัวเนี้ยมีการรีเมคอยู่ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ ซึ่งครั้งแรกเนี่ย ที่รีเมคภาค สอง ตัวนี้มันคือ นี่ครับคุณผู้ชม มันคือ Super Robot Taisen ภาค สอง จี นะครับ ชื่อภาษาญี่ปุ่นไดดิจิスーパーロボット大戦 G นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นภาค สอง รีเมคครั้งแรกสุดเลยนะครับ โดยลงในเกมบอยขาวดำอ่า ซึ่งระบบเกมเนี่ยก็ยังเหมือนกับ Super Robot ที่เราเล่นทั่วไปอยู่เลยนะครับ เพียงแต่ว่าจะเพิ่มตัวละครมาใหม่อยู่ สอง เรื่องนะครับ อ่า ก็คือ Victory Gundam และ G Gundam นะครับผม อ่าสำหรับใครที่มีเกมบอยขาวดำนะครับอ่าแน่นอนว่าเป็นเกม Super Robot Taisen ที่ดีที่สุดแล้วครับผม อ่า ต่อไปนะครับ ภาค สอง ยังไม่จบเพียงเท่านี้ มีรีเมคครั้งที่ สอง อีกครับ มันคือ นี่คุณผู้ชมครับ มันคือ Super Robot Taisen ภาค สอง รีเมคครั้งที่ สอง นะครับ ลงให้กับเครื่อง PlayStation หนึ่ง ออกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อ่า ทีเนี้ย ตัวเนี้ยจะเป็นการเอาของ Famicom โดยตรงเนี่ย มาเป็นต้นแบบแล้วก็ทำระบบเกมเนี้ยให้เหมือนกับในเกม Super Robot Taisen F เลยครับผม โอเค เสร็จแล้วทีนี้มันมีประเด็นอยู่อย่างนี้ครับ ภาพปกมา นี่ครับ มันคือเกม Super Robot Taisen Complete Box นะครับ ออกครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บนเครื่อง Play หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นการรวมเอาเกม Super Robot Taisen ภาค สอง ภาค สาม และ อี เอ็กซ์ เนี่ยมารวมอยู่ในแผ่น ซี ดี ROM แผ่นเดียวเลยครับผม ซึ่งผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับว่าทั้ง สาม ภาคนี้ใช้กราฟิกเดียวกับ Super Robot Taisen F เลยครับ รวมทั้งภาค สาม และ อี เอ็กซ์ เนี่ย จะใช้ระบบเดียวกับ Super Robot Taisen F เลยจ้า โอเค ทีนี้ตอนหลังนะครับ Super Robot Taisen ภาค สอง สาม อี เอ็กซ์ นะครับ ก็ไปออกแผ่นแยกต่างหากด้วยครับ โดยที่ว่าภาค สอง เนี่ย มันก็จะเป็นปกอย่างที่คุณผู้ชมดูไปเมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าภาค สาม มันก็จะเป็นปกแบบนี้ นี่ นี่คือปกของภาค สาม ของ PlayStation หนึ่ง และ Super Robot Taisen อี เอ็กซ์ ปกของ Play หนึ่ง มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่แหละครับผม เพราะฉะนั้นสรุปโดยรวมเลยนะครับ ก็คือภาค สอง เนี่ย รีเมคทั้งหมด สอง ครั้ง และภาค สาม กับ อี เอ็กซ์ เนี่ย รีเมคภาคละ หนึ่ง ครั้งครับผม โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Super Robot Taisen ภาค สอง สาม อี เอ็กซ์ นะครับ ที่เอาไปรีเมคจ้า คุณผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าทำไมผมถึงเอาเกม Super Robot Taisen ภาค สี่ หรือไดยงจิ Super Robot Taisen มานะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอเกริ่นประวัตินิดนึงนะครับ Super Robot Taisen ภาค สี่ ออกครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บนเครื่อง Super Famicom นะครับ แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะนี่คือภาคสุดท้ายของสงคราม ดี ซี นะครับ อ่า เสร็จแล้วทีเนี้ยต่อมาเนี่ย ภาคนี้ก็ไป port ลง PlayStation หนึ่ง ด้วยครับ ในชื่อเกมไดยงจิスーパーロボット大戦 S นะครับ ไม่ใช่ Super Robot Taisen ภาค S นะครับ มันมีชื่อภาษาอังกฤษคือ Super Robot War โฟร์ Scramble นะครับ หรือถ้าเรียกอีกอย่างคือไดยงจิスーパーロボット大戦 Scramble นะครับ เป็นการเพิ่มปัจจัยใหม่ลงไปนิดนึงนะครับ นั่นก็คือเสียงพากย์ครับผม อย่างเช่นในเกมเนี่ย ผมขอยกตัวอย่างกันดั้มละกันอามูโรเลทุกคนคงรู้จักกันดีนะครับ อ่า ทีเนี้ยถ้าหากคุณผู้ชมเอาอามูโรเลขับกันดั้มหรือนิวกันดั้มลงนะครับ ก็จะมีเสียงพากย์ของพี่อามูโรเลของเราเนี่ย พากย์เสียงออกมาด้วยนะครับ อ่า โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ คือระบบโดยรวมเนี่ยทั้งตัว Scramble กับตัวต้นฉบับของ Super Famicom เนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ เพียงแต่ว่าสำหรับตัว Scramble หรือ S เนี่ยจะต่างที่เรื่องของเสียงพากย์แค่นี้แหละครับ อ่า ก็ประมาณนี้สำหรับข้อมูลของภาค สี่ นะครับ แต่ประเด็นคือคุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมล่ะครับ ภาค สี่ รีเมคมันคืออะไรเหรอ ภาพมาครับ คุณผู้ชมคงทราบดีกันแน่นอน
何？
คุณผู้ชมดูไม่ผิดหรอกครับ นี่ครับ Super Robot Taisen F นะครับผม นี่คือ Super Robot Taisen ภาค สี่ เอามารีเมคใหม่ครับผม ในชื่อ Super Robot Taisen F นะครับ อ่า เสร็จแล้วทีนี้เรามาเกริ่นประวัติของเกม Super Robot Taisen F กันนิดหนึ่งนะครับ ออกครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บนเครื่อง Sega Saturn นี่แหละครับคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะเรียกว่าเป็นตัว reboot ภาค สี่ เลยก็ว่าได้แล้วแต่คุณผู้ชมจะเรียกนะครับ คือเท่าที่หาข้อมูลมาเขาจะเรียกว่ารีเมคจริงๆนะครับ โดยที่ว่า ในภาค สี่ เนี่ยเดิมทีเนี่ยเขาก็จะเอาการ์ตูนเรื่อง Sunbot ทรี ไดมอสมานะครับ แต่ว่าใน Super Robot Taisen F นะครับ ได้ตัด Sunbot ทรี กับ Daimos ออกไป แล้วเอาเอวาเกเลียนเวอร์ชั่นแรกสุด อีเดออน ท็อปโอเนลาเอหรือกันบัสเตอร์มาแทนนะครับ นอกจากนี้เอากันดั้มมา สอง เรื่องด้วยครับ ก็คือกันดั้มวิงและจีกันดั้มครับผม โอเค เสร็จแล้วทีนี้ต่อมานะครับ ก็มีภาคต่ออีกเช่นกันครับ ไปถึงภาค F นะครับ มันคือภาค F นี้จ้า นี่จ้าคุณผู้ชม มันคือ スーパーロボット大戦 F คันเคสึเอ็นนะครับ ถ้าแปลภาษาญี่ปุ่นเลยเนี่ย โดยเฉพาะคำว่าคันเคสึเอ็นนะครับ แปลว่าภาคจบสมบูรณ์นะครับ อ่า ซึ่งตัวนี้นะครับก็คือเป็นเนื้อเรื่องต่อจาก F แรกเลยจ้า เสร็จแล้วทีนี้ถ้าพูดโดยรวมเลยนะครับ Super Robot Taisen F เนี่ยคือการดำเนินเรื่องเนี่ยเหมือนกับ Super Robot Taisen ภาค สี่ เลยครับ โดยที่อารมณ์คล้ายๆกับ Super Robot Taisen ภาค สอง จี อะฮะ ที่ว่าในภาค สอง จี เนี่ยมีเพิ่มเนื้อเรื่องใหม่ที่เกี่ยวข้องมา โดยเฉพาะ Victory Gundam กับ G Gundam มาเนี่ย อันนี้ก็อารมณ์เดียวกันเลยครับ ก็คือเป็นการเพิ่มเนื้อเรื่องของ G Gundam Gundam Wing Evangelion อีเดียนหรือ อีเดออนกับท็อปโอเนลาเอมาประมาณนี้ครับผม โอเค แล้วตอนหลังก็ไปลง PlayStation หนึ่ง ด้วยนะครับสำหรับ F ทั้ง สอง แต่ต่างกันที่ บี จี เอ็ม จ้า เอาเป็นว่าเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับเนี่ยคือมันเป็นเนื้อเรื่องที่เอาภาคสี่เนี่ยมาดัดแปลงใหม่นะครับ แต่ยังไงซะ ตอนจบก็เหมือนกับภาคสี่ต้นฉบับเลยครับผม โอเค แต่ว่าประเด็นคือฉากเนี่ยจะยาวกว่าภาคสี่พอสมควรเลยครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลเกม Super Robot Taisen ภาค สี่ ของ Super Famicom ที่เอามารีเมคใหม่ไปเป็นเกม Super Robot Taisen F นะครับผม โอเค ก็นี่คือทั้งหมดของ Super Robot Taisen ในโลกของสงคราม ดี ซี นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปเกม Super Robot Taisen ที่อยู่ต่างจักรวาลกันแล้วจ้า มันคือภาคนี้ครับ นี่จ้าคุณผู้ชม มันคือ Super Robot Taisen Compact สอง ครับผม ซึ่ง Super Robot Taisen Compact สอง ออกครั้งแรกในปี สองพัน บนเครื่อง Wonder Swan ตัว Wonder Swan ขาวดำนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สาม ตอน ปกที่คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ก็คือเป็นปกของตอนที่ หนึ่ง ของเกม Super Robot Taisen Compact สอง นะครับ โดยตอนที่ หนึ่ง นี้เราจะเล่นเป็นตัวเอกชายเคียวสุเกะนัมบุนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ตัวที่ สอง นะครับ ภาพปกมาจ้า นี่ฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว episode สอง ของเกม Super Robot Taisen Compact สอง นะครับ ออกปีเดียวกันเลยครับ คือปี สองพัน ซึ่งเนื้อเรื่องของ episode สอง นี้เราจะเล่นเป็น Excellent Browning เป็นนางเอกของเกม Super Robot Compact สอง นะครับ โดยที่จะมี Grendizer กับ Double Zeta เนี่ยได้ออกลงครั้งแรกใน ตัว episode สองของ Super Robot Taisen Compact สอง นี่แหละครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ตัวที่ สาม จ้า มาครับ นี่คุณผู้ชมครับ ตัวที่ สาม จ้ากับ Super Robot Taisen Compact สอง นี่ฮะมีคำว่า Final อยู่ด้านหลังโลโก้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นตอนจบของเกม Super Robot Taisen Compact สอง นะครับ spoil เนื้อเรื่องเลยละกันก็คือ คิวสเกะกับ Excellent มาเจอกันจ้า แล้วก็ร่วมศึกต่อสู้ครั้งสุดท้ายในเกม Super Robot Taisen Compact สอง นี่แหละครับผม โอเค เสร็จแล้วทีนี้นะครับจะบอกคุณผู้ชมว่า Super Robot Taisen Compact สอง เนี่ย เอาไปรีเมคใหม่ด้วยครับ โดยเป็นชื่อเกม Super Robot Taisen ภาคนี้ครับ ผมเชื่อว่าใครที่มีเครื่อง PlayStation ทู ต้องรู้จักแน่นอนครับ นี่คุณผู้ชมครับ Super Robot Taisen Compact สอง Remake ใหม่ในชื่อ Super Robot Taisen Impact นะครับผม ซึ่ง Super Robot Taisen Impact นะครับ ออกครั้งแรกในปี สองพันสอง บนเครื่อง PlayStation สอง นะครับ เป็นเกม Super Robot Taisen เกมแรกของเครื่อง PlayStation สอง จ้า โอเค เสร็จแล้วทีนี้ตัว Impact นะครับ มันไม่ธรรมดาตรงที่ว่ามีการเพิ่ม การ์ตูน ที่มาลงในนี้ด้วย สอง เรื่องนะครับ ก็จะมีนาเดชิโกะและ G Gundam นะครับ เพียงแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังคงเหมือนกับใน Super Robot Taisen Compact สอง ทั้ง สาม episode เลยจ้า โดย Engine เกมนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับคุณผู้ชมครับ กราฟิกมันก็ใช้ Engine เดียวกับเกม Super Robot Taisen Alpha Gaiden เลยจ้า หรือถ้าพูดอีกอย่างคือใช้ Engine เดียวกับ Super Robot Taisen Alpha ภาคแรกนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ภาคนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่าเป็นการจัดเต็มเรื่องของระบบเลยครับ คือถ้าใน Compact สอง ต้นฉบับเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีเรื่องของช่วยโจมตีกับช่วยป้องกันนะครับ แต่อันนี้ต้องเรียกว่าเพิ่มระบบมาหลากหลายเลยครับ โดยเฉพาะจากภาค Nintendo หกสิบสี่ แล้วก็มีจากภาคของ A ด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าประสานโจมตีหรือถ้ารวมพลังโจมตีนะครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของระบบโล่มาด้วยโดยที่ว่าอ่ะถ้าหากว่าใช้โล่ไปแล้วคือหมายถึงว่ามีศัตรูมาโจมตีปุ๊บอ่ะใช้โล่จำนวนโล่ก็จะลดลงไป แล้วบางทีได้ได้รับ damage น้อยกว่าเดิม บางทีได้รับ damage เป็นศูนย์เลยอ่าประมาณนี้สรุปง่ายๆก็คือ Impact เนี่ยมีการเพิ่มการ์ตูนที่เข้ามาร่วมรบอยู่ สอง เรื่องก็คือ นาเดชิโกะกับ G Gundam รวมทั้งระบบ ของเกมเนี่ยต้องเรียกว่าจัดเต็มสุดๆเลยครับผม โอเค และนี่ก็คือเกม Super Robot Taisen Compact สอง นะครับ ที่เอาไปรีเมคใหม่เป็น Super Robot Taisen Impact นะครับอ่า นี่ครับ Super Robot Taisen ภาคต่อไปต้องบอกเลยว่าใครมี Game Boy Advance ไม่ควรพลาดเลยครับ กับเกม Super Robot Taisen A หรือ Super Robot Taisen A นะครับ ซึ่ง A เนี่ยย่อมาจากคำว่า Advance นะครับสำหรับประวัติของเกมนี้ ออกครั้งแรกบน Game Boy Advance ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี่แหละครับ ในปี สองพันหนึ่ง นะครับผม เสร็จแล้วทีนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าตัวเกมเนี่ยต้องเรียกว่าระบบจัดเต็มเป็นรองจาก Super Robot Impact ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เลยก็ว่าได้นะครับอ่านอกจากนี้ในเรื่องของอาฉากต่อสู้เนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าโดยส่วนตัวนะครับ ผมชอบมากกว่า Super Robot Taisen F อีกครับ เพราะว่ามันมีการเล่นเรื่องของ cut-in มามากขึ้นนะครับอ่าโอเค เสร็จแล้วทีนี้นะครับ Super Robot Taisen A นะครับ เอาไปรีเมคด้วยจ้า เป็น Super Robot Taisen ตัวนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมมันคือ Super Robot Taisen A Portable นะครับ หรือ Super Robot Taisen A Portable นะครับ ลงให้กับเครื่อง PlayStation Portable หรือ psp นะครับ ออกครั้งแรกในปี สองพันแปด เพียงแต่ว่าตัวรีเมคตัวนี้นะครับ มันน่าเสียดายอยู่นิดนึงคือ เขาดันใช้กราฟิกของ Super Robot Taisen เอ็ม เอ็กซ์ แล้วก็ตัว OG Remake เนี่ย เอามาผสมผสานกันครับ เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูกราฟิกเลยครับ มันเป็นกราฟิกแบบนี้จริงๆจ้า นี่ฮะคุณผู้ชมครับกราฟิกมาแล้วจ้า เนี่ยสังเกตที่ background นะครับ มันจะเป็น background เดียวกับใน Super Robot OG Remake เลยครับผม ทีนี้อย่างมาชินก้าตัวนี้นะครับ ต้องเรียกว่าเล่นเอา cut-in จาก เอ็ม เอ็กซ์ มาหรือถ้าพูดอย่างคือก๊อปจาก เอ็ม เอ็กซ์ มาเลยครับ แต่ว่าหุ่นบางตัวเนี่ยจริงอยู่ที่ก๊อปจาก เอ็ม เอ็กซ์ มาบ้าง แต่ว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ โอเค ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเกม Super Robot Taisen A หรือ Super Robot Taisen Advance ที่เอามารีเมคนะครับ โอเค และมาถึง Super Robot Taisen ตัวสุดท้ายที่เอามารีเมคนะครับ และเป็นตัวที่คนพูดถึงกันมากที่สุดในช่วงนี้ไปแล้วครับ มันคือตัวนี้จ้าอะไรอ้าว ภาพหายไปไหน เฮ้ย ภาพมาครับ โอเค ภาพมาจ้า อ้าว เพลงหาย เฮ้ย ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์มา โอเค เพลงมาครับผม โอเค ในที่สุดเพลงมาสักทีครับผมกับเพลงที่ชื่อ The Super Robot Wars นะครับ นี่คือเพลงธีมจริงๆของซีรีส์ Super Robot Taisen Original Generation นะครับ โอเค คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็คือปกเวอร์ชันรีเมคนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอไปที่ปกนี้ก่อนนะครับ มาจ้า ปกนี้ฮะ นี่ครับคุณผู้ชม มันคือเกม Super Robot Taisen Original Generation นะครับ ตัวแรกสุดเลยของเครื่อง Game Boy Advance นะครับ ออกครั้งแรกในปี สองพันสอง เป็นการนำเอาตัวละครและหุ่นยนต์ Original ที่ลงให้กับ Super Robot ภาคต่างๆ มานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gage Pen เอ่ยเคียวสุเกะนัมบุที่ขับเอาไอเซนนะครับริวเซดาเตะที่ขับ อาร์ วัน ไซบัสเตอร์ก็มาครับกุนกัสเป็นต้น อ่า ประมาณนี้ครับ ซึ่ง ต่อมานะครับก็ได้มีภาค สอง ออกมาด้วยครับ ในชื่อ Super Robot Taisen Original Generation สอง ครับ โดยภาคนี้นะครับก็จะเป็นภาคต่อจาก Super Robot Taisen Original Generation ภาคแรกที่ออกบน Game Boy Advance ในปี สองพันสอง นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับออกครั้งแรกในปี สองพันสี่ บน Game Boy Advance นี่แหละครับผม โอเค เสร็จแล้วทีนี้นะครับต่อมามันมีข่าวอย่างนี้ครับคุณผู้ชม ในปี สองพันห้า-สองพันหก นะครับ ก็มีข่าวจะทำเกม Super Robot Taisen Original Generation ตัวรีเมคออกมาครับ แล้วปรากฏว่าดันเจอโลกเลื่อนครับผม สุดท้ายแล้วในปี สองพันเจ็ด ครับ Super Robot Taisen Original Generation og หรือ Super Robot og Remake ได้ออกมาครับผม มันก็เลยเป็นปกตามนี้ครับ อ่ะ เอาปกเมื่อกี้กลับมาครับ นี่ครับผมที่พูดไปเมื่อสักครู่ Super Robot Taisen Original Generations og เป็นการนำเอาภาค หนึ่ง ภาค สอง ที่เคยลง Game Boy Advance เนี่ยมารีเมคใหม่ ซึ่งจะบอกคุณผู้ชมว่ามีเนื้อเรื่องใหม่เพิ่มเข้ามาด้วย รวมทั้งมีหุ่นใหม่เข้ามาด้วยครับ โดยหุ่นใหม่ตัวนี้นะครับไม่เคยปรากฏใน Super Robot Original Generation ของ Game Boy Advance มาก่อนเลยจ้า เสร็จแล้วทีนี้นะครับก็มีเนื้อเรื่องต่อมาด้วยครับ โดยเนื้อเรื่องต่อเนี้ยจะต่อจาก Super Robot Taisen Original Generation สอง โดยตรงจ้า พอจบตรงนั้นแล้วก็ไปต่อที่ไดนิจิスーパーロボット大戦 โอ จี นะครับ หรือเป็นภาคต่อจริงๆของ Super Robot Taisen og นะครับ แล้วต่อด้วย Super Robot Taisen og Moon Dweller ที่คุณผู้ชมรู้จักกันดีนะครับผม โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของข้อมูลเกม Super Robot Taisen og ที่เอามารีเมคใหม่นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า Super Robot Taisen og ที่พูดถึงกันมากที่สุดก็คือจักรวาลของ Super Robot og Remake นี่แหละครับผม โอเค โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของเมาส์มอยเกมตามใจฉันช่วงเกมย้อนอดีตนะครับกับ Super Robot Taisen นะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เน้นแนวเล่าเรื่องอย่างเดียวเลยครับ โดย Super Robot Taisen ที่ผมเอามาเสนอนะครับ เป็นการพูดถึงว่ามี Super Robot Taisen ภาคใดบ้างที่เอามารีเมคใหม่นะครับ โอเค อันนี้ผมหาข้อมูลเท่าที่จะหามาได้นะครับ ซึ่งถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆ ก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ รวมทั้งถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันนะครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะจ๊ะ